สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะอยากจะมาบอกว่า เราจะหยุดพักเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไว้สักครู่นะฮะ เนื่องจากว่าเรากำลังจะทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน วันพรุ่งนี้นะฮะสิบตุลาคม เราจะเดินทางไปถ่ายทอดสดนะฮะทั้ง การถ่ายทอดสดใน การใช้วิดีโอนะฮะแล้วก็ การถ่ายทอดสดทางเฟซไลน์บุ๊กนะฮะ งานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ของ สหกรณ์ตำรวจเชียงใหม่จำกัดนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนั่นคืองานที่เราจะไปทำพรุ่งนี้กันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือณเวลานี้เรากำลังรวบรวมข้าวของนะฮะ โดยในภาพนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องของเรานะพี่น้องชาวไทยใหญ่นะนำโดยคุณอาเล็กและก็คุณตะวัน แล้วก็ทีมงานของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันนำเอาสิ่งของมาบริจาค เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ การขาด อาหารการกินนะฮะ ซึ่งก็มีข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องนะที่เราจะนำไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันนะครับ ในส่วนของอทาง คุณวันพีนะฮะ ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะซึ่งเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยง แล้วก็พี่น้องชาวปกาเกยอนะฮะ ที่ประสานงานกันนะฮะตั้งแต่ราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีตลาดสี่มุมเมือง นะฮะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูนนะ ลำปางนะครับที่มีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่นะกาญจนบุรีนะฮะ แล้วก็ทางเมียววดีในประเทศหรือว่าในเขตปกครองของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ นั่นคือน้ำใจ ที่ พ่อแม่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ปกาเกยอนะที่จะ มอบสิ่งของให้กับเราไปแจกช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ศพเมย นะที่เป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะฮะอดอยากยากจน ขาดคนเหลียวแลนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปแจกก็คือที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ นะเนื่องจากว่าถูกน้ำท่วมสามรอบนะฮะถนนหนทางก็ ถล่มทลายเละเทะการสัญจรไปมายากลำบาก นอกจากนี้ไร่กระเทียมไร่หอมนะฮะแล้วก็ไร่ข้าวนะได้รับความเสียหายอย่างหนัก นะดังนั้น ทางมูลนิธิของเรานะคือมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา โดยกระผมเต่านินจาแล้วก็ทีมงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลดาภาเสถียรบุญผู้อำนวยการนะฮะคุณ ลัดดาวันหรือว่าคุณตู่นะฮะซึ่งเป็นผู้จัดการของมูลนิธิ นะร่วมกับทางคุณวันพี ร่วมกับทางคุณเล็กและก็คุณตะวัน นะที่จะนำสิ่งของไปแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่คือการทำงานของเราอย่างต่อเนื่องนะฮะเราไม่เคยทอดทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชน เราไม่ใช่พรรคการเมือง เราไม่ใช่นักการเมือง แต่เราก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในยามที่ทุกข์ยาก ไม่ใช่ว่าพูดแต่ปากหรือไปปลุกปั่นให้เขาออกมาสร้างปัญหาให้กับบ้านกับเมืองนะครับ สิ่งใดที่เราสามารถทำเพื่อช่วยเหลือบรรเทา พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เราช่วยในฐานะที่เป็นคนไทยในฐานะที่เป็นองค์กร เล็กๆนะฮะที่ตั้งขึ้นมา เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดังนั้นเราจึงจะนำเอาสิ่งของต่างๆเหล่านี้นะครับไปมอบให้ทั้งสองที่นะครับตามที่เราได้มุ่งมั่นปรารถนาไว้ สำหรับข้าวสารนะฮะได้รับแจ้งจากคุณวันพีนะฮะ ที่ตลาดสี่มุมเมืองบอกว่า ตอนนี้ได้ข้าวสารกระสอบใหญ่นะฮะจำนวนร้อยกว่ากระสอบแล้ว แล้วมีกระสอบเล็กอีกนะมีมาม่าปลากระป๋องมีเสื้อผ้านะครับ ในส่วนของจังหวัดลำปางเองก็มีทางพี่สมพรชัยชนะนะซึ่งเป็น กรรมการ ของมูลนิธิก็ได้รวบรวมเสื้อผ้านะได้สองคันรถปิกอัพนะฮะ แล้วก็ที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็อีกหลายๆที่นะฮะได้ส่งทยอยมาให้เราเรื่อยๆนะครับ ทุกๆปีนะในยามที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนประสบปัญหาเราจะดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน อย่างที่บอกนะครับว่า เราอยากให้นักการเมืองทำอย่างนี้เราอยากให้สสทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ถึงเวลาหาเสียงทีก็ลงพื้นที่แล้วบอกว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ไม่เคยทำอะไรเลย นะครับนั่นคือความโกหกตอแหลกระล่อนปลิ้นปล้อนของนักการเมือง ดังนั้นอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่รักและเคารพทุกๆท่าน ทั่วประเทศ สิบสาม สิบสี่ ชาติพันธุ์ ตั้งแต่เหนือจดใต้ตะวันออกจดตะวันตกนะภาคอีสานภาคกลาง นะครับที่เราเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเราเอง ลุกขึ้นมารวมกลุ่มรวมตัวรวมพรรค เพื่อที่จะ ให้เรามีเสียงในสภา เราไม่ต้องไปพึ่งพาสสคนอื่นอย่างที่ผ่านมา แปดเก้าสิบปีร้อยปี นะฮะเราถูกหลอกอย่างนี้มาโดยตลอดบอกให้เลือกพรรคนั้นเลือกพรรคนี้เมื่อเลือกไปแล้วอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งประเทศ แต่ไม่เคยทำเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่ครั้งเดียวแม้แต่รัฐบาลเดียว ที่ทำอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจก็มีแต่ท่านสสสุธาประทีปณถลางเท่านั้นนะฮะที่ทำอยู่ในขณะนี้ นะเรื่องบัตรเรื่องใบนะที่เราได้ มีการ ทำอยู่ ที่อื่นไม่มีไม่ทำนะแต่ถึงเวลาก็มาหลอกเรา เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ เราน่าจะถึงเวลาแล้วนะที่เราจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเราเองนะฮะ ทำพรรคการเมืองเองเลือกตั้งกันเองอย่างน้อยผมว่า สิบยี่สิบ ล้านเสียง นะฮะ ของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ทั่วประเทศเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะมีเสียงอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ที่จะสามารถเข้าไปแก้กฎหมาย เข้าไปเสนอ นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ แต่ถ้าตราบใดก็ตามเรายังแตกแยก เรายังไม่รวมตัวกันเรายังเดินกันอยู่อย่างนี้ไปเลือกพรรคคนอื่นไปเชื่อคนอื่นให้เขาหลอกแดกหลอกกินกันอยู่ทุกวันนี้เราไม่มีทางที่จะช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เราได้เลย ผมทำงานตรงนี้มาสิบกว่ายี่สิบปีเนี่ยนะฮะได้เห็นความเดือดร้อนทุกข์ยากและผมก็ทำมาโดยตลอดต่อสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอด โดยที่ไม่ได้เคยไปหวังเบียดเบียนพ่อแม่พี่น้องเลยนะฮะไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่เราหวังก็คือให้พี่น้องได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำกิน สิทธิความเป็นอยู่นะที่ท่านจะพึงมีพึงได้ เรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องการสำรวจที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเรื่องการปลดล็อกจากการถูกเจ้าหน้าที่รัฐข่มขู่รังแกรีดไถ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเดินมาโดยตลอด แต่เราก็ยังเดินได้ไม่เต็มที่เพราะเราคนเดียว นะแต่เมื่อมีท่านสสสุธาประทีปณถลางมาช่วยก็เดินไปได้อีกระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเราจะเดินได้เต็มร้อยทั้งหมดพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มต้องมารวมพลังกันครับ สิบสาม สิบสี่ ชาติพันธุ์นั่นคือพลังของเราที่จะผลักดันนโยบายทุกนโยบายที่เราต้องการ ได้สำเร็จหากเรา สามารถมีสสในสภา สี่ห้าสิบ คน เราเชื่อเหลือเกินว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ได้อย่างแน่นอน แต่วันนี้เราเต่านินจาก็ยังเดินหน้าเพื่อที่จะนำสิ่งของไปแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของกระผมเต่านินจาครับ